สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับ ตัวนี้รอก PENN นะครับเป็นตระกูลอินเตอร์นะครับ เก้าเจ็ดห้า นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ สภาพก่อนล้างนะครับ มีสนิมตะกันนะครับ แล้วก็จาระบีเสื่อมสภาพนะครับโดย ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติดีแล้วนะครับ เดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับ ตัว knob มาที่แรกมีหมุนคอนเสียงดังนะครับ ตรงจุดนี้ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เงียบดีแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ ส่วนจุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีนะครับ ตัว ลูกปืนประคองนะครับ เป็นบูทนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเกลียวเสา ปรับได้ปรับเบรกได้ปกติดีนะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรก เอช ที หนึ่งร้อยนะครับ มีทั้งหมด สาม แผ่นนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ผ้าเบรกไหลเนียนดีนะครับ เบรกค่อนข้างหนักนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับ มาที่ได้มีสภาพค่อนข้างสกปรกนะครับจาระบีเสื่อมสภาพเลยนะครับ เป็นสนิมเขียวด้วยนะครับ อถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ดีปกติดีอยู่นะครับสำหรับลูกปืน one way นะครับ ระบบการตีกลับนะครับ จุดต่อมาระบบ เฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับ มีสึกหรอบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับแต่โดยรวมก็หมุนลื่นปกติดีนะครับ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของ PENN นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ ตรงงานตรงรุ่นของเขานะครับ ส่วนชุดยก free spool นะครับทำงานได้ปกติดีนะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบ free spool นะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool นะ <coughs> หมุนลื่นปกติดีนะครับ อาจจะมีเป็นตามดเล็กๆนะครับ เวลาอาจจะตีสายออกนะครับ อาจจะมีตามดบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ส่วนสัญญาณเสียงนะครับดังปกติดีนะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของชุดตัวเกียร์สายเฟืองตัวหนอนเขาไฟนะครับ ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนนะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเฟืองตัวหนอนขับทำงานได้ปกติดีนะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ